ครส Day one แล้วกัน วันที่หนึ่งของครส จุดเริ่มต้น ซึ่ง อีกไม่กี่เดือนเนี้ยโอ้ยมีการทำถนนอีกแล้วแม่ชาวบ้านพ้นหน้าปซอยเนี่ย ธนสุด ทำถนนอีกแล้ว ขุดรื้อทำตาปื้อๆหน่อยนะวันนี้เดี๋ยววันนี้มีถ่ายที่ อยุธยา ไม่มีวันพรุ่งนี้ไปเรียนพรุ่งนี้ไปเรียนปลูกผักนะครับเอ้ยพรุ่งนี้ถ่ายละครซีนเดียว dialogue เดียวต่อเนื่อง เดี๋ยวดูทรงผมจะโดดไหม <laughs> คือละครเนี่ยถ้าเรียกต่อซีนเนี่ยมันคือเหมือนกับ คุณเคยออกจากห้องน้ำไปห้องนอนห้องนอนไป ห้องกินข้าวแหละนั่นแหละมันต่อกันอยู่แต่ทีนี้เนื่องจากมันต่อกันไม่ได้ในวันเดียวกันถ้าถ่ายได้ในวันเดียวกันก็ต่อได้แต่ถ้าถ่ายในวันเดียวกันต่อไม่ได้คือมันคนละโล แล้วก็องค์ประกอบแบบนึงคือเราเป็นตัว สำคัญขนาดไหนคือเคยอินโดเมนไหมฮะรูปพระนางรองสองรองสามรองสี่นั่นแหละทีนี้ที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นตัวสิบแปด <laughs> ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกแล้วมันเข้าไปเล่นได้โดยที่ง่ายๆเลยใช้เส้น <laughs> ความสามารถไม่ได้มีอะไรหรอก ก็ใช้เส้นนะครับก็แจ้งแจ้งใครก็ได้เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะทำคลิปด้วยครับทำคลิปอ่ะทำคอนเทนต์ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่มันถ่ายออกมาเป็นวิดีโอภาพกับมีเสียงเนี่ยฮะ จะเรียกอะไรตามที่เขาว่าช่างเขา เอาเป็นว่าเรื่องเดียวครับที่ เจียนตกผลึกมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นตามแนวทางของครสเลยก็คือ ทำในสิ่งที่เราชอบก่อน ทำให้เราชอบอ่ะ ชอบที่เราจะได้ทำมัน ออกมาแล้วเราก็ชอบอืมแม่งสุดยอดเยี่ย <laughs> ทำออกมาแล้วเราอ่ะเราอ่ะดูเองอะครับ เราชอบในขณะที่เราถ่ายทำเราก็ชอบเราก็สนุกกับมันเราก็ happy เราก็ประทับใจมันเราแบบอืมแม่งสุดตีนอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ ทำให้ตัวเองชอบเป็นคนแรกก่อนทำให้ตัวเองดูก่อนเป็นคนแรกนึกออกนะแค่นั้นเองครับสำหรับทำคอนเทนต์ส่วนงานที่เจนจะไปวันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางตรงนี้ ผมเป็นคนที่ชอบเดินทาง ล่วงหน้าผมไม่ค่อยชอบเดินทางตอน เอ่อรถติดกลางวันถ้าไม่จำเป็นข้อที่สองคือเวลาตื่นมาปุ๊บผมอยู่ที่หน้า location เลยหรือที่ทำงานได้เลยนั่นแหละคือผมจะเป็นคนแบบเนี้ยแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่รู้ว่าประสาทหลอนหรือโรคจิตเปล่านะครับอันต่อมาก็คือวันวันอาทิตย์เดี๋ยวจะไปเรียนปลูกผักเป็นเอ่อพวกไอผักสลัดนะครับ ก็ตั้งแต่เช้าเย็นๆวันอาทิตย์ ส่วนวันพุธพฤหัสพุธพฤหัสก็จะมี รับจ้างฟรีแลนซ์นะครับขับรถพร้อมรถพร้อมคน ไปพัทยานะครับพาครอบครัวไปถ้าหากว่าตามนี้ก็จะว่างคิวว่างวันจันทร์อังคารนะครับพุธพฤหัสไม่ว่างศุกร์ว่างยังไม่รู้ว่ามีอะไรต่อแต่ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์อาจจะเรียนตัดต่อเพิ่ม ตัวละครที่ผมเล่นก็คือชื่อไอพันนะครับแม่โขงช่องเจ็ด ผมอยากอยากเล่นละครมากเนี่ยโคตรอยากอยากเล่นละคร อยากเล่นอยากแสดงออกอยากทำการแสดง แล้วผมก็ไม่ได้มีความสามารถแบบเก่งอ่ะไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่อยากนึกออกไหมมีความอยากอยากเด่น อยากโดดเด่นอยากเรียกร้องความสนใจ อะไรเงี้ยแล้วก็ อยากประกอบอาชีพอยากทำรายได้กับอาชีพนี้ นะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะเข้าไปปั๊มน้ำมันเอ่อ ตัว ปั๊มน้ำมันที่เราจะเข้าเนี่ยครับเราสามารถเขียนบิลเบิกน้ำมันได้เพราะว่าเราออกต่างจังหวัดในส่วนที่เป็นนักแสดงสมทบเนี่ยหรือตัวประกอบเนี่ยครับ ก็ไม่รู้แหละว่าทางผู้ช่วยผู้กำกับเขาทำยังไงในสมัยที่ผมทำเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมได้เบิกค่าน้ำมันหรือเปล่าแต่ที่แน่ตอนนี้ผมสามารถเบิกค่าน้ำมันได้ห้าร้อยบาทรอบนี้ได้ห้าร้อยรอบที่แล้วหกร้อยซึ่งไม่รู้ว่ามันหายไปไหนร้อยบาท เสร็จปุ๊บเวลาที่เราเบิกน้ำมันเราก็เตรียมเอกสารนะครับเพื่อเขียนหัวบิลว่าเรามีค่าใช้จ่ายเติมค่าน้ำมันนะครับมาถึงแล้วเนี่ยครับปตทนะครับวันนี้วันนี้จะเป็นปั๊มปตท นี่ เนี่ยเสร็จผมก็มาหาหาเอกสารที่เป็นหัวบิล แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเจ้าหน้าที่ปั๊มน้ำมัน ไม่จ้างบันปล้นเพื่อเอาไปตั้งเบิกตอนจ่ายตังค์แล้วก็เล่น cut เดียวจริงวันนี้ก็ cut เดียวเดี๋ยวทุยทีเยเป็น cut ต่อ cut ต่ออธิบายไปแล้วเนาะว่ามันไม่เต็มฉากหรอกแต่มันเป็น cut cut เนาะอ่ะเนี่ยครับหัวบิล เนี่ยคุณอาจจะไม่เห็นมันสว่าง นี่ได้มาแล้วนะครับหัวบิลเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปตั้งเบิกกับโปรดิวเซอร์พร้อมกับค่าตัวหลังๆมาค่าตัวจ่ายเป็นการโอนให้เรียบร้อยสมัยก่อนเป็นเงินสดนะครับตอนนี้เป็นเงินโอนเรียบร้อยแล้วโคตรไวเลย บทที่ผมไปเล่นก็น่าจะพันห้าหักภาษีก็พันสี่ได้ค่าน้ำมันอีกห้าร้อยก็ประมาณสองพันนะครับก็ถือว่า ถือว่าถือว่าอะไรเป็นเป็นความลงตัวในช่วงเวลาแบบนี้ครับไปเดินทางต่อครับ <laughs> เส้นทางที่ผมเลือกใช้นะครับมาริเคิร์ชก็จากเทพารัสกมสิบห้านะครับเข้าไปที่เอ่อเรียกอะไรนะบางนาตรัสนะครับผ่านแยกต่างระดับของตัดกิ่งแก้วนะครับเทปเอ่อเอ่อคลองขุดนะฮะเส้นคลองขุดไปกิ่งแก้วแต่ก็เข้าวิภาบางนาตรัสนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเข้ามอเตอร์เวย์นะครับพอเข้ามอเตอร์เวย์เสร็จปุ๊บก็คงจะมุ่งหน้าไปสู่บางปะอินนะครับเพราะว่าตาม locate นะครับก็คืออยู่ที่อยุธยานะครับถึงอยุธยาก็คงจะผ่านด่านแต่ละด่านซึ่งตรงนี้เราน่าจะจ่ายเองเราก็ไม่ได้ไปเบิกได้นะครับพอผ่านด่านเสร็จปุ๊บถึง location ก็ นอนเล่นมือถือต่อนะครับจนเกือบหลับหลับเสร็จปุ๊บก็รอสว่างเพราะพรุ่งนี้เขานัดแปดโมงเช้าแต่ผมเดินทางตอนนี้มันเที่ยงคืนสิบหกนาทีมาเลยครับ ช่วงนี้เมาส์มอยสักหน่อยนะครับว่าหลายท่านที่ประสบปัญหากับกติกาของ ทิสทอตนะครับก็โดนแบนโดนระงับโดนนู่นโดนนี่โดยเ เกิดความคลาดเคลื่อนนะครับหรือว่าการ จัดการของ ทิสทอตโดยที่เหมือนกับไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับก็ตอนนี้ตัว ทิสทอตเองอ่ะก็โดนเพ่งเล็งเองแล้วนะฮะ <laughs> เห็นไหมคือเอ่อวางกติกาไว้อย่างหนึ่งไว้ไว้แบบแบบหนึ่งให้ปฏิบัติตามแต่ในขณะเดียวกันน่ะ เหนือกติกาที่เหนือกว่าก็ก็เรียกไป เรียกไปอะไรทำความเข้าใจเรียกไปปรับทัศนคติ <laughs> ที่พูดถึงทิสทอตเนาะก็เห็นใจนะครับผมก็เป็นหนึ่งในเหยื่อ ไม่งั้นก็ไม่มีเหตุที่จะมาพูดเรื่องแบบนี้เนาะแต่ว่านั่นแหละว่าในในอะไรอะ ใน layer ของ ของชั้นขนมชั้นเนี่ยมันก็มีเหนือกว่าเหนือกว่าเหนือกว่า กดลงมาเรื่อยเหมือนอากาศกดน้ำน้ำกดดินเนี่ยเนี่ยฮะอวกาศกดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมันก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยนะครับ <laughs> กระจกมัวถึงแล้วนะครับเดี๋ยวก็รับ รับอะไร รับบัตร อย่างเดียว จากตู้ นะครับรับบัตรจากตู้ อุ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ยโอ้ยขอโทษครับ ผมไม่ทันนึกว่าจ่ายเลยนึกว่ารับบัตรเนี่ย ขอบพระคุณครับ อืมผิดคาด จ่ายเลยนะครับสวัสดีครับ ต้องจ่ายเลย โอเค ไปต่อจ้าระวังอุบัติเหตุนะครับปรับ กงปรับกล้องนะครับสวัสดีครับ มาเจอกับ ป้ายวัด ช้างใหญ่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า <laughs> แมวเหมียวตามแผนที่เลยนะเห็นไหม เนี่ยผมก็ชอบเดินทางมาอย่างนี้แหละประจำเลย เข้าไปประมาณสัก เจ็ดร้อยเมตรนะครับ เพื่อนๆ ทั้งกันนะ <laughs> อย่าได้ยินไหมเนี่ย ตรงนั้นนะครับ โอ้ เอาอีก ตัวมันเริ่มเลยนะ ไม่มีคนเลยอะเพื่อนเจน <laughs> เหี้ยกู โอ้ จี พี เอส สุดๆ สะใจ สะใจพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงแม่ อืมหนึ่งน้อย มือสุดๆ อืม โอ้ ใส่ขี้ปุยตรงนี้แล้วกันก่อนนะครับสวัสดีครับ ร้อนหมดร้าน ก็ กลางคืนมันจะน่ากลัวนะครับคืนน่ากลัวมากแต่กลางวันเนี่ยพอเปิดมาจริงก็จะแบบว่า พอได้อยู่นะครับ นี่ก็จอดรถนอนเลยที่ยังไม่ง่วง เนี่ย แม่เจ้าบาพลเราก็ถึงเส้นทางแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะมาประมาณตีหนึ่งสามสิบตีหนึ่งครึ่ง สุดยอดข้างหน้าเป็นต้นพดเนี่ยเห็นไหมต้นพดมันเริ่มเลย หมาเยอะมากมีเกือบสามสิบตัวได้เกิดมีใครมาเคาะโอ้โหลืมปิดประตูลืมล็อกประตูด้วย <laughs> มีผมจะโดดไหมนะครับโอเคจบกันคืนนี้นะครับแล้วเจอกันใน day two day วันถัดไปสวัสดีครับ